พระคาถาภาวนา ป้องกันตัว หรือเสกเป่าก้อนดิน ก้อนหิน แสดงอาณาเขต ป้องกันตัวป้องกันภัยในสี่ทิศ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังเป็นกำแพงแก้ว ธัมมังเป็นกำแพงแก้ว สังฆังเป็นกำแพงแก้ว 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 พุทธังเป็นกำแพงแก้ว ธัมมังเป็นกำแพงแก้ว สังฆังเป็นกำแพงแก้ว